ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณครูชื่อว่าอะไรคะ
สติพรเลขคนค่ะ
วิชาที่สอนคือวิชาอะไรคะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
สอนมาแล้วกี่ปีคะ
ยี่สิบ กว่าปีค่ะ
สอนมอะไรคะ
สอนมสี่ค่ะ
ขออนุญาตถามเลยนะคะ
ค่ะ
มีความทรงจำที่ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดเกี่ยวกับการมีแฟนในวัยรุ่นของคุณครูไหมคะ
ไม่มีค่ะครูไม่เคยมีแฟนตอนเรียนค่ะ
อะไรคือสิ่งแรกที่คุณครูแบบนึกถึงเมื่อพูดถึงการมีแฟนในช่วงวัยรุ่นคะ
อืมถ้าตอนครูเป็นเด็กการมีแฟนของเพื่อนคือครูเสียเพื่อนเพราะเพื่อนก็จะไปอยู่กับแฟนไม่มีเวลาให้ครูอันนั้นคือสิ่งที่ครูรับรู้ว่าการมีแฟนตอนเป็นเด็กเนาะคือครูเสียเพื่อนในกลุ่ม
อืม
แต่ว่าในเรื่องอื่นด้วยความที่ตอนนั้นเป็นเด็กไงก็คิดแค่นี้ว่าถ้าเพื่อนไม่มีแฟนเพื่อนจะอยู่กับเราเพื่อนจะใช้เวลาอยู่กับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ คุณครูเห็นว่าวัยรุ่นที่คบกันมีการแสดงออกความรักหรือความใกล้ชิดกันอย่างไรบ้างคะในที่สาธารณะค่ะ
อืมครูมองเห็นบางคู่เนาะที่เขาวางตัวแบบไม่เหมาะสมคือเขาอาจจะรู้สึกดีๆกันอะแต่ว่าการการที่เขาแสดงออกอะมันไม่โอเคบางทีก็จะมีการจับมือถือแขนอะไรประมาณเนี้ยนะคะซึ่งครูมองว่ามันไม่เหมาะสมแล้วโดยเฉพาะกับการใส่ชุดนักเรียนด้วยยิ่งยิ่งดูไม่น่ารัก อย่างครูมีลูกผู้ชายอ่ะครูมีลูกชายเนาะครูก็จะบอกว่าเรารู้สึกดีกับใครได้แต่เราต้องไม่ทำให้ผู้หญิงอ่ะเขาดูแบบดูไม่มีคุณค่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะให้เขารู้จักการให้เกียรติสำหรับลูกชายเนาะส่วนลูกสาวก็อยากจะฝากนักเรียนหญิงอะไรเงี้ยในเรื่องของการต้องให้เกียรติตัวเองก่อนแล้วก็การที่เราต้องรู้จักการเว้นระยะห่างกับเพื่อนต่างเพศค่ะ
ค่ะ คุณครูได้ยินวัยรุ่นพูดถึงความสัมพันธ์บ่อยแค่ไหนคะ ที่พวกเขามักพูดถึงประเด็นอะไรคะ
ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ยังไงขอคำอธิบายประโยคนี้ใหม่
อ่า คุณครูเคยได้ยินวัยรุ่นพูดถึงความสัมพันธ์บ่อยแค่ไหนคะ ที่พวกเขามักพูดถึงประเด็นอะไรกัน
ความสัมพันธ์ในที่นี้หมายถึงความสัมพันธ์ในเชิง
ค่ะ
ในเชิงแฟนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะได้ยินนักเรียนยังไม่กล้ามาเล่าให้ครูฟังหรอก ใช่ไหม
อืม ค่ะ
นอกจากจะครูเป็นครูที่ปรึกษาแล้วครูเห็นเอง แล้วครูก็จะมีการมาเรียกถาม มาเรียกถามอะไรประมาณเนี้ยแต่นักเรียนน่าจะไม่ได้มองว่าครูเป็น safe zone ขนาดนั้นที่จะมาพูดคุยเนาะอืมแต่ถ้าครูเห็นถึงความการวางตัวที่ไม่เหมาะสมหรืออะไรอ่ะครูแหละจะเป็นคนที่จะเข้าไป
ค่ะ
จะเข้าไปพูดเข้าไปเตือน ค่ะ
ค่ะ หากวัยรุ่นมีปัญหาในความสัมพันธ์คุณครูต้องการให้พวกเขามาขอคำปรึกษาจากคุณครูเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเขามีปัญหาเขาต้องเลือกบุคคลที่เขาไว้ใจในความรู้สึกครูเนาะ ใช่ไหมเขาจะไม่เลือกที่จะปรึกษากับคนทั้งหมดได้แต่เขาจะเลือกว่าเขาไว้ใจใคร แล้วคนนั้นจะให้คำปรึกษาเขาได้มากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยครูมอง นะคะก็ถ้าจะมาปรึกษาครูครูก็ยินดีเนาะเพราะว่าครูมีความรู้สึกว่าถ้าเขาปรึกษาในคนที่อยู่ในวัยใกล้กันอะ บางทีประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะบอกกันไม่ได้แล้วบางทีเราก็จะเข้าข้างเพื่อนเออไม่เป็นไรหรอกนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราปรึกษากับคนที่มีอายุที่ต่างกว่าหรือว่ามีประสบการณ์หรือว่าแบบ อ่ะถ้าพูดภาษาโบราณก็คืออาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยเราก็จะมีมุมมองหรือแนวความคิดที่มันแบบที่มัน อีกมุมหนึ่งนะคะลูกอืมอืม
ค่ะ คุณครูคิดว่าในฐานะบทบาทของผู้ใหญ่ค่ะควรเข้าไปมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ของวัยรุ่นมากน้อยแค่ไหนคะและในรูปแบบไหนคะ
อืม อ่าโอเคโอเคคือจริงๆแล้วในเรื่องของเอ่อปัญหาเด็ก กับการคบเพื่อนต่างเพศเนี่ยครูมองว่ามันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าตามจิตวิทยาวัยรุ่นมันเป็นช่วงเวลาของเขาเนาะถ้าเป็นประถมเนี่ยก็อาจจะเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าเป็นเริ่มเป็นมต้นเนี่ยเขาจะมีเริ่มเริ่มมีการให้ความสำคัญกับเพื่อนต่างเพศนะคะคือถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเปิด เปิด เปิดโอเพนในเรื่องของความคิดไม่ใช่มีอะไรแล้วก็ตัดสินเลย อะไรประมาณเนี้ยคือครูก็มองว่าเด็กๆก็คงจะมีอะไรอยากจะมาปรึกษาเนาะอยากจะมาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยแบบเป็นคนหัวโบราณโอ้ยไอ้นี่ไม่ได้ห้ามเลยไปคบกันได้ยังไงหรืออะไรประมาณเนี้ยมันก็ยิ่งทำเป็นการสร้างกำแพงให้กับเด็กว่าวิเด็กก็ไม่กล้าจะมาคุยไม่กล้าจะอะไรแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ยก็คือตัวผู้ใหญ่เองต้องเป็นผู้ใหญ่แบบรุ่นใหม่ เนาะที่จะค่อยๆพูดยังไม่มีการตัดสินค่อยๆฟังบางทีคนที่อยากจะมาปรึกษาเขาอยากมาระบายมากกว่าอยากจะมาฟัง ไอ้นี่มากกว่านะเออบางทีผู้ใหญ่ก็ต้องลองเปลี่ยนมุมมองหรืออะไร ด้วยค่ะ
คุณครูเคยได้ยินผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ท่านอื่นๆพูดถึงเรื่องวัยรุ่นแบบมีแฟนอย่างไรบ้างคะและพวกเขามีความคิดเห็นไปในทางไหนคะ
อ๋อโอเคค่ะก็มีนะ แล้วด้วยความที่ครูเป็นครูที่ปรึกษาระดับมปลายเนอะครูก็จะพูดกับผู้ปกครองว่าแบบประมาณว่า ถ้าเขาไม่ได้เกินเลยหรือไม่ยังยังคงรักษาหน้าที่ของตัวเองได้ดีเนี่ยคือการที่เขาจะมีแบบคนที่เขารู้สึกดีด้วยบางทีมันก็เป็นการกระตุ้นให้เขาอยากมาโรงเรียนนะ อยากจะมาทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะบางทีครูก็จะพูดว่ามันก็ไม่ใช่ไอ้นี่ไปซะทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นผู้ผู้ปกครองต้องใจเย็นๆแล้วก็ คือเขาอ่ะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นต้องการเรื่องเหตุเรื่องผลการที่จะสั่งห้ามห้ามแกห้ามคุยกับคนนี้นู่นนี่นั่นเด็กวัยนี้ไม่ได้แล้วคือต้องบอกเหตุบอกผลว่าทำไมถึงพ่อถึงอยากจะห้ามอะไรคุยโทรศัพท์กันนานๆทำไมพ่อถึงอยากจะไอ้นี่อยากให้เราหันมาโฟกัสเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เปิด โอเพนให้เขาเออไหนลองมาบอกซิช่วงนี้มีใครคุยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นยังไงไหนลองเล่าอะไรเงี้ยลอง นี่นี่นี่คือสิ่งที่ผู้ปกครองเคยคุยกับครูเนาะอะไรเงี้ยว่าเออคุณครูคุยครูก็จะบอกว่าถ้ายังไม่ได้มีอะไรมากอย่างผู้ปกครองก็เป็นห่วงเป็นธรรมดาเพราะอยู่โรงเรียนเขาไม่ได้เจอแต่พอมาอยู่โรงเรียนครูอาจจะเห็นมากกว่าครูก็จะบอกเออเออยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะอะไรประมาณเนี้ยยังไงผู้ปกครองกับดูที่บ้านผู้ปกครองก็ดูเรื่องการใช้โทรศัพท์หน่อยนึงว่าเขาทำการบ้านไหมทำงานบ้านไหมถ้าเขายังคงรักษาทุกอย่างได้ตามหน้าที่ของเขาเหมือนเดิมอะเรื่องเนี้ยก็ค่อยๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ครูจะ คุยให้ผู้ปกครองเข้าใจในในความเป็นวัยรุ่นเพราะบางทีผู้ปกครองก็ลืมว่าตัวเองก็เคยผ่านการเป็นวัยรุ่นมาเหมือนกันอืมตอนนี้ฉันเป็นแม่แล้วไงเธอต้องตั้งใจเรียนสิแต่ตอนที่เป็นนักเรียนเออบางทีเราก็เออเคยมีหนุ่มๆในใจอะไรประมาณเนี้ยบางทีก็ต้องแบบเหมือนพูดเหมือนเตือนผู้ปกครองไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โซเชียลมีเดียมีบทบาทอย่างไรที่คุณครูแบบได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นที่มีแฟนค่ะมีอะไรที่คุณครูสังเกตเห็นเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้มีค่ะมีมากๆเลยเนาะคือโซเชียลมันมาในหลายรูปแบบนะคะแล้วมันก็มีทั้งแอป ด้วยอะใช่ไหมทั้งแอปทั้งอะไรมันเยอะแยะมากมายอะในความรู้สึกที่ที่ครูเห็นอะคือครูอะอยากให้ <clears throat> เด็กๆเจนเนี้ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของการใช้โทรศัพท์การใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเขามันก็เป็นหนึ่งในการใช้ชีวิตของเขาอะแต่ครูอยากให้เด็กๆทุกคนอะมี วัคซีนป้องกัน เนาะอยากให้ใช้สื่อพวกเนี้ยในทางที่เป็นประโยชน์มากกว่าอืมบางคนใช้แอปเลยเอาติดต่อกันเอาตามข่าวเห็นไหมแล้วก็ลวงกันไปเอาบางทีมากไป จนถึงชีวิตก็มีอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นครูอยากให้เราอะต้องเป็นคนไปเล่นสื่อเล่นแอปมากกว่าให้พวกนั้นมันกลับมาเล่นเรา เนาะอืมอืมอืมเยอะมากค่ะปัญหาทางนี้คือเรื่องเดียวที่ครูอยากจะให้นี่คืออยากให้ทุกคนอ่ะมีสติในการใช้ แอปพลิเคชันในการ พิจารณาในเรื่องของเอ่อสังคมออนไลน์แหมบางคนโปรไฟล์อย่างหนึ่งปก ตัวปกกับในปกคนละเรื่องกันเลยอะไรประมาณเนี้ยก็มีอืมอยากให้เรามีสติมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้การสัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ